ให้คิดเป็นเลือกเป็นและลงมือทำผมได้รับคำถามนี้จากพี่นักบริหารท่านหนึ่งฮะ เขาก็เล่าให้ฟังว่า สมาชิกในทีมของพี่เขาเนี่ยครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะรอคำสั่งฮะเหมือนหุ่นยนต์เลยถ้าไม่สั่งงานไม่ขยับ หรือถ้ามีประเด็นมีคำถามมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเขาก็จะมาขอคำตอบฮะไม่ได้คิดมีไอเดียอะไรเลยผมก็จับประเด็นได้แล้วผมก็บอกเขาว่าเทคนิคสำคัญของเรื่องนี้ฮะ อย่ารีบให้คำตอบ แต่พาเขาไปพบคำตอบ พี่เขาก็ถามว่าคุณมโนชแล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ ขออนุญาตให้พี่ เล่าประเด็นปัญหาของงานอะไรสักเรื่องหนึ่งก็ได้ฮะเอาพี่เขาก็เล่าตั้งประเด็นขึ้นมาหนึ่งเรื่อง แล้วผมขอฟังไอเดียนิดนึงฮะถ้าจะทำให้เรื่องนี้สำเร็จเนี่ยจะต้องทำอย่างไรพี่เขาก็อธิบายมาครับผมก็ปล่อยคำถามต่อมาผมก็ถามว่า ถ้าทำตามนั้นแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะเห็นเป็นอย่างไร พี่ก็ลงรายละเอียดให้ฟังให้ว่าโอ้ผลลัพธ์จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะผมบอกโอเค ชัดเจนเลยครับพี่ขอบคุณมากแล้วผมก็ถามต่อ แล้วกระบวนการที่เราจะไปถึงเป้าหมายเนี่ย มันมีอุปสรรคอะไรบ้าง และ ก้าวข้ามกันอย่างไร พี่เขาก็ค่อยๆคิดฮะเรียงลำดับ1 2 3 4 5ว่ามีปัญหาอะไรอุปสรรคอะไร แล้วก็เขาก็ลงรายละเอียดนะวิธีการก้าวข้ามด้วยมุมมองประสบการณ์ของพี่เขาผมบอกขอบคุณเลยครับพี่ชัดเจน ชัดละ ผมก็ถามเขาว่าพี่ครับถ้าจะทำให้สำเร็จเนี่ย ต้องการตัวช่วยอะไรบ้างไหมพี่ก็ค่อยๆคิด แล้วเขาก็บอกเอ๊ะนึกไม่ออกอ่ะ ผมบอกพี่ตัวช่วยเนี่ยมันมี2แบบ ตัวอันนี้หนึ่งก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตฮะคือสมาชิกในทีมเพื่อนๆคู่ค้าอะไรได้หมด หรือ การไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้คือตัวช่วยฮะอ๋อพี่เขาก็บอกว่าอ๋อรู้แล้วเขาต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะเข้า Google ไปช่วยอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็2อาจจะติดต่อคู่ค้าแบบนั้นแบบนี้ผมก็บอกใช่แล้วครับนั่นคือตัวช่วยอะไรบ้างถึงจุดนี้เบรกครับพี่ ผมก็ถามฮะ พี่ครับตะกี้ผมใช้คำถามไปกี่คำถาม พี่นักบริหารก็บอกว่า1 2 3 4คำถามคุณมโนชถูกละถูกละ พี่รู้สึกอย่างไรครับเมื่อถูกถาม พี่เขาค่อยๆคิดนะแล้วก็บอก คุณมโนช ผมต้องคิดนะเรียงลำดับข้อมูลต่างๆเรื่องราวต่างๆแล้วก็ตอบคำถามที่คุณมโนชถามผมก็บอกขอบคุณมากเลยครับเมื่อสักครู่เนี่ย ใครตอบคำถามและใครเป็นคนให้ข้อมูลฮะ <laughs> พี่ก็หัวเราะเบาๆแล้วก็บอกว่าผมเอง นั่นแหละครับผมก็บอกว่าพี่ครับนั่นแหละครับคือหัวใจสำคัญเลยฮะ คนทำงานเนี่ยเขาอยู่หน้างานฮะเขาจับกระต้องกับรายละเอียดเขารู้ข้อมูลฮะไม่ใช่ผม เหมือนกันฮะพี่คุยกับน้องเนี่ยน้องเขารู้รายละเอียดเยอะเลยแต่เราเนี่ยมีหน้าที่ไกด์เขาครับ ที่เพิ่มเติมอีกนิดฮะ ถ้าในการพูดคุยเนี่ย เราเพิ่มการชื่นชมและแสดงความ รู้สึกเป็นเรื่องราวนั้นมันน่าสนใจ ผลจะเป็นยังไงครับ พี่เขาบอกเฮ้ย ความรู้สึกก็เหมือนหัวใจพองโตเลยเพราะไอ้คนข้างหน้าเนี่ยเขากำลังสนใจเรื่องราวที่เรากำลังคุยกัน ถ้าพี่ปิดจบด้วยคำว่า ลองไปทำนะ พี่จะ support พี่คิดว่าน้องเขาจะรู้สึกไงฮะ ว้าว พี่นักบริหารเขาบอกว่าว้าว เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่เกรงนะ แล้วก็เขาไม่ได้รู้สึกถูกทอดทิ้งนะ ถ้าเราอยากให้น้องเขา คิดเป็น เลือกเป็นและลงมือทำเนี่ยอย่ารีบให้คำตอบ แต่จงพาเขาไปพบคำตอบด้วย 4 คำถามนี้ เป็นประโยชน์นะครับ กับคลิปนี้มาโนชพี่เลี้ยงนักบริหาร